ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ครับ วันนี้โอนเงินนะครับให้กับพี่น้องผู้ประกันตน 2 กลุ่มนี้เช็คด่วนคือเงินอะไรนะครับ 31 กรกฎาคมประกันสังคมโอนเงินสงเคราะห์บุตรให้กับพี่น้องม33 หรือ 39 ที่มีบุตรแรกเกิดจนถึง 6 ขวบนะครับได้คนละ 800 บาท ลองเช็คบัญชีกันดูว่าเงินเข้าหรือยัง ใครที่ได้รับเงินแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเนาะนอกจากนี้ใครที่มีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับสิทธิประกันสังคม ก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 ถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 ถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ